สวัสดีครับ วิดีโอวันนี้จะพามาติดตั้ง Codex CLI แล้วก็จะลองทำให้ Codex CLI กลายเป็น MCP Server เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูใน Document ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็บอกว่า Codex CLI เป็น Coding Agent จาก OpenAI แล้วก็รันอยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าต้องการให้ Codex อยู่ใน Code Editor ที่เราใช้อย่างเช่น VS Code หรือ Cursor ให้กดไปอ่านลิงก์นี้ ถ้าอยากจะลองใช้ Cloud-based Agent จาก OpenAI ให้คลิกลิงก์นี้จะเป็น Codex เว็บไซต์ของ ChatGPT ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้ง ติดตั้งด้วยคำสั่ง npm install global @openai/codex เดี๋ยวเราจะติดตั้งด้วยคำสั่งนี้ ส่วนวิธีเรียก Codex ขึ้นมาก็พิมพ์ Codex บน Terminal ได้เลย ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราสามารถไปดูเวอร์ชันล่าสุดของ Codex ได้ใน GitHub แล้วก็ดาวน์โหลดเอามาใช้ในแพลตฟอร์มของเรา คืออะไร ขอเปิดดูหน่อย Improve MCP Support ถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะอยู่ในนี้ Using Codex with your GPT plan รันด้วยคำสั่ง Codex แล้วก็ Sign in ด้วย ChatGPT แนะนำให้ Sign in ด้วย ChatGPT Account สำหรับคนที่สมัคร Account Plus Pro Team และ Enterprise แล้วก็สามารถ Sign in และใช้งานผ่าน API Key ได้ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่าย แนะนำให้ใช้แบบสมัคร ChatGPT Account ดีกว่า ตรงนี้ก็บอกว่า Codex สามารถใช้งาน MCP Server ได้ ให้ไปดูการตั้งค่า config ที่ตรงนี้ ลิงก์นี้ Configuration ตรงนี้ก็จะบอกว่าไฟล์ configuration ของ Codex จะถูกเก็บไว้ในไฟล์ config.toml ในโฟลเดอร์ Codex ในโฟลเดอร์ .codex ที่อยู่ใน root directory การดูการตั้งค่า config แบบเต็มรูปแบบ ให้คลิกลิงก์นี้ หมดละ แค่นี้เองเหรอตอนนี้ผมอยู่ในโฟลเดอร์ Project Codex CLI Test แต่จริงๆเวลาติดตั้งก็เป็นติดตั้งแบบ global อยู่แล้ว ติดตั้งจากโฟลเดอร์ไหนก็ได้ มาเริ่มเลย Copy คำสั่งไปครับ วาง Enter รอไป เสร็จแล้ว ต่อไปลองเรียก Codex ขึ้นมา Copy คำสั่ง ไป ต้องเลือกอะไรอ่ะ เอางงเลย Run Copilot Debug npm install global Codex อะไรดีอะ ขอถาม AI ก่อน กำลังติดตั้ง โอ้ย Codex CLI ตอนนี้อยู่ขั้นตอน Sign in ตรงนี้ควรเลือกอะไร อะไร Claude Code อะไรวะเนี่ยนะคำแนะนำ ถ้าคุณยังไม่มี WSL 2 ติดตั้งอยู่แนะนำให้เลือก Exit and install WSL 2 เพราะ Claude Code จะทำงานได้ดีกว่า และเร็วกว่าบน WSL 2 โอ้ย เดี๋ยวๆๆมันน่าจะต้องมีอะไรเข้าใจผิด เดี๋ยวถามใหม่ มันไม่ใช้เครื่องมือวะ ทำไมมันไม่ search เน็ตก่อนตอบ ปิดหรือเปล่าเนี่ย ถามใหม่ หาข้อมูลจากเว็บ เออ ต้องงี้ดิ จากข้อมูลที่ค้นหาได้สำหรับการติดตั้ง Codex CLI บน WSL2 ในขั้นตอน Sign In ที่คุณเห็นในภาพคุณควรเลือกตัวเลือกที่ 2 Continue Anyway นี่คือเหตุผล ข้อความแนะนำให้รัน Codex ใน WSL2 เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนื่องจาก Windows Support สำหรับ Codex CLI ยังเป็น Experimental แล้วก็ยังอาจจะมีปัญหาเรื่อง Sandbox แล้วก็ Permission เมื่อรันใน WSL2 คุณจะได้ประโยชน์จากการใช้ Linux Based Sandboxing ซึ่งเสถียรและปลอดภัยกว่า ขั้นตอนต่อไปหลังจากเลือก Continue Anyway Codex จะเปิดลิงก์เบราว์เซอร์ของ Windows ถ้าคุณติดตั้ง WSL U Package แล้ว คุณต้อง Sign in ด้วยบัญชี ChatGPT แนะนำสำหรับผู้ใช้ Plus Pro Team หรือ Enterprise หรือใช้ API Key Sign in ด้วย ChatGPT Account เป็นวิธีที่แนะนำ และสามารถใช้ Codex ภายใต้แพลน โอเค 2 ก็ 2 จัดไป 2 นี่ เป็นไง ลิงก์เข้าเว็บ อันไหนวะ อันนี้เยอะจัด One time ด้วย รอสักครู่ 0 3 7 8 1 1 ไป Sign into Codex with ChatGPT ตืดๆไป You may now close this page. Welcome to Codex OpenAI Command Line Coding Agent. Sign in with your ChatGPT account. เมื่อกี้ sign หรือยัง sign แล้ว Before you start อะไร ตัดสินใจ how much autonomy you want to grant Codex คืออะไร กดได้ไหม Codex สามารถทำงานผิดพลาดได้ ขับเคลื่อนด้วย ChatGPT Account ของคุณ โอเค กด Enter ไปเลย หนึ่งที You want to running Codex คุณต้องการรัน Codex ในโฟลเดอร์นี้ใช่ไหมตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ ถ้าเลือกข้อ 1 อ่ะ เราจะอนุญาตให้ Codex ทำงานในโฟลเดอร์นี้ แบบที่มันไม่ต้องขออนุญาตใช้เครื่องมือจากเราเลย แต่ถ้าเลือกข้อ 2 Codex ก็จะมีการถามเราก่อน อนุญาตให้ใช้เครื่องมือนี้นี้ไหม ให้ทำแบบนี้นี้นี้ไหม เดี๋ยวเราเลือกข้อ 2 ไปก่อน Enter ไป เข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้า UI OpenAI Codex Version 0.46.0 Model GPT-5 slash พิมพ์คำสั่ง slash model เพื่อเปลี่ยนโมเดล นี่คือตำแหน่งโฟลเดอร์ปัจจุบัน เริ่มต้นการใช้งาน อธิบายงานให้ Codex ทำหรือรันด้วยคำสั่งเหล่านี้ slash init ก็จะเป็นการสร้างไฟล์ agent.md ถ้าใครใช้ Claude Code ก็จะเหมือน claude.md slash status ก็จะเป็นการโชว์การตั้งค่าของ session ปัจจุบัน slash approve ก็จะเป็นการเลือกว่า Codex สามารถใช้งานเครื่องมืออะไรได้หรือไม่ได้ ก็มาใช้คำสั่งนี้ โมเดลก็คือเลือกโมเดล Review ก็คือรีวิวโค้ดที่เขียนไปแล้วก็ตรวจสอบปัญหา เดี๋ยวลองพิมพ์ slash ดูว่ามีอะไรบ้าง New Start new chat ระหว่าง conversation Compact Compact นี่ก็เหมือน Claude Code Diff Show git diff including untracked file Mention a file status MCP list config Log out คำสั่งออกจาก Claude Code เฮ้ย ไม่ใช่ คำสั่งออกจาก Codex อ๋อ มีประมาณนี้ เปิดมาเต็มๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นเหมือน default prompt พอใช้คำสั่ง /init ก็จะมี default prompt ส่งเข้ามาให้ Codex อ่าน แล้วให้สร้างไฟล์ agent.md แต่ว่าโฟลเดอร์ของเรา มันยังไม่มีอะไรเลย มันยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรให้วิเคราะห์ To use Codex with your ChatGPT plan upgrade อ่ะ อันนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ฮัลโหล สวัสดี ลอง test ก่อน ติดตั้งแล้วก็ไม่คุย เอา with your เอ๊ะ เอ๊ะ มีแต่ log out แล้ว log in เอาใหม่ เอ๊ะ งงงอ๋อ รู้ละ กดผิด account โถ่เอ้ย โอเค เอาใหม่ ไม่มีอะไรกดผิด account เออ เยอะจัด จำไม่ได้ว่าสมัคร account ไหน โอเค ปิดเลย โธ่ ไป ไป กลับมาแล้ว ต้องได้แหละ รอบนี้ ไปคำสั่งนี้ จัดมา Would you like to run the following command อะไร Yes ไปก่อน Would you like to run Yes ไป งงแหละ ในโฟลเดอร์มันไม่มีอะไร น่าจะได้แต่ไฟล์เปล่าๆ I am going to add agent.md ไหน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 เฮ้ย ก็ยังอุตส่าห์ add มาได้ ดีดีไป yes เลย จัดไป ได้มาแล้วหนึ่งไฟล์งามๆ Add agent.md with consist repo y contributor guidance ก็ประมาณนี้ Want me to trailer command ผมไปเจอในเอกสารแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Codex เปลี่ยนโมเดลเป็น Codex จาก GPT 5 เป็น GPT-5 Codex หาไม่เจอ แต่มันมี เปลี่ยนเลยแล้วกัน โมเดล นี่ ถ้าเป็น default ติดตั้งมาครั้งแรกก็จะได้เวอร์ชันนี้ แต่ในเอกสารแนะนำให้ใช้เวอร์ชันนี้ ก็ต้องทำตามไปเลือกเอามีโห listening for model เอาแบบไหน ก็ต้อง medium ไปก่อน ลอง test สร้างไฟล์ hello world ง่ายๆ1โปรเจกต์ทำไมมันไม่เห็นวรรณยุกต์ไป มา คุณต้องการให้ทำตามนี้ใช่ไหม สร้างไฟล์ hello world.text ใช่ มาแล้วหนึ่ง มีอะไรในไฟล์ hello world เรียบร้อย ดูดิ MCP ปั๊บ no MCP server config ก็ดีนะมันมีลิงก์ให้กดตรงนี้ได้เลย ใน approve read only ปัจจุบัน default เป็น approve read only Codex สามารถอ่านไฟล์ และตอบคำถาม ถามขออนุญาตก่อนที่จะมีการแก้ไข edit run command หรือเข้าไปใน network อื่นๆ โฟลเดอร์อื่น โปรเจกต์อื่น แบบที่ 2 เป็น Auto Codex สามารถอ่านไฟล์ Edit ไฟล์ Run Command ใน Workspace ก็คือภายในโฟลเดอร์ Project แต่ถ้าจะออกไปโฟลเดอร์ Project หรือออกไป Network อื่น จะต้องขออนุญาตก่อน ส่วนแบบที่ 3 คือ Full Access Codex สามารถอ่านไฟล์ Edit ไฟล์ Run Command หรือเข้าไปใน Network ไหนก็ได้ โฟลเดอร์ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาต Exercise Caution ก็คือประมาณว่า ถ้าใช้โหมดเนี้ย ก็ต้องระวังหน่อย โอเค เราเลือกอันไหนดี เอาแบบ Read Only ไปก่อน เอา Auto ดีกว่า เอา Read Only นั่นแหละ โอเค สำหรับคลิปติดตั้ง Codex CLI น่าจะจบลงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ